สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ หลังจาก <laughs> ต่อจากคลิปก่อนนะพี่น้องเนาะ หลังจากขึ้นมาจากไฮ่จากนา หิวน้ำพี่น้อง ผู้
อันนี้ก็ได้
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
เอามา
เด้ เอาเบิดละหมากโมนะ เออ <laughs> ญาติกันกินเลยนะพี่น้องเนาะ อยู่นาไม่ได้หิวเลยพี่น้อง ผู้ทางพี้กะ
เด้อ มาเด้อ
ป้า หิวแฮง ผู้กระโปดผู้ใหญ่เลย
ถวยไปได้กัน มันบ่ได้ แต่นี่มันหอมๆ
มา มาพี่น้อง กินข้าวเปียกข้าวนำกันเนาะ หม้อบักใหญ่พี่น้อง แซ่บสุดเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาจากไฮ่จากนาเมื่อยๆ พี่น้อง กินอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ ถึกช่วงนี้ ถึกช่วงเห็นแต่สาวแพงกินนะพี่น้องเนาะ อ่ะ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งหน่ายพี่น้องเนาะ มา มา โอ้ย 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 โอ้ย
ร้อนหอนจ้ะเนาะ
โอ้ย
สวยใหญ่
อ่ะ หากันกินอีกเด้อพี่น้อง
มันย่อยให้เราฟังบ่เห็น
กินเลยบ่ล่ะ แพง
บ่เอาเต็ม แต่เอาน้อยๆ น้อยๆ
ให้
เด้อถ้วย
เออ เอามาสิตักให้ มาจับถ้วยมา คนละถ้วยมา ใครจะเอาถ้วยตัวใดเอามา มาไว้ ถ้วยใหญ่ถ้วยน้อย
อันนั้นนะเจ้า
เอาก็ เอาบ่ตอน
เอาตัวเจ้าเอาตัวเทิงออกมานะ
ต
อนคนละตอนเด้อ
มา มานางฟ้านางย่ามา
เฮาบ่กิน
เจ้าบ่
กินหยัง
บ่เอาตอนบ่เจ้า
สองตอน ซื้อคนละตอน
ตอนคนละตอนเดี๋ยว
มีแต่สองตอน
เอาจานน่ะไปน่ะไว้ เออ
โอ้ย บ่ เขาบ่ใส่ดอกเจ้า มีแต่ผู้ใหญ่
ใช้นางย่าได้สะ
ย่าถ้วยเจ้าเด้ เอาไปใส่
เอากุ้งมีลูกเครื่องกุ้งพี่ ย่า ย่า
เอาไปกินแล้วนะ สิถากันนี่นะ
ภาษา
กินก่อน
ภาษา
แล้วก่อน
จะเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ย่านี่เอาของไว้แล้วนี่
เอาไปกินนะไปกินบะล้มไปคุณลูก
เดี๋ยวจะไม่อยากกินจะเอาถ้วยน้อยเด้อค่ะ ถ้วยน้อยก็มีนะ
บ่เอา บ่กิน บ่สิกินหยัง มันบ่ได้มีแนวกินอะไร แต่บ่กิน
กินไหมลูก เดี๋ยวบ่ได้กินทั้งเช้าทั้งแลงตายแหละ
เฮ้ย ถั่วงอกนะ
เด้ถั่วงอก เช้าเขากินได้
เด้เด้ เจ้าบ่ได้กิน
เฮ้ย
ไปในคนหนึ่ง มะนาวก็มีได้ ปาดมาดู
ได้
พี่โน้ตไปปาดมะนาวมาดู
แม่มะนาวเลย
เบิดเลยบอก เออ ปาดมาเป็น
ยังไงลูก เอาเลย
นี่น้ำปลานะ ย่ามันตกแตกตรงนี้น้ำปลา
มันตกอยู่อันนั้น ลงอยู่แล้ว
ตั้งไปทุกครั้งเลย
เอามา
คันคาย
เอาแล้วก่อน
มือ ล่างเลยบ่มือฮะ
มานี่มานี่เคยแก้ให้
ฮอนเด้อ
อย่าจะมากูแก จ้าแห้งกันนี่นะป้า
ใช้แรงบ่วงเลย
นี่กระสูงค่ะ
ให้ลูกอ่อนมันอยากเลยโอ้ยโอ้โหมา
กินก่อนเลย
หนูห่วงกันเลย
กะปิมีบอกกะปิ
หิวข้าวหิวข้าวขอหิวข้าว
พี่พี่
ป้าคือบอกกินป้าคือแม่ป้าอะไร
จะได้อาบน้ำเด้อ
เออเออเออ
ไม่ได้
จะให้เห็นถวยเฮาแม่
พี่น้อง
เจ้ามานั่งทางผีเด้อข่อยไปนั่งคุณได้
ก็พัดลมเจ้าลงมาพี่น้อง เอ้ยช่วยอย่าถ่ายมาหากูไม่ได้ใส่เสือหน่อ
เอา โอ้ยอ้อ
เอามาเห็นดอก
ตักเก็บเอา
พี่น้องเอาพัดลมจะลงมาเมื่อมันกระปุงก่อน
จงก้อน
ปรุง
ทีนี้แหละ ยับยับ
ก็สินี้คือกัน
โคตรหัวได้ อาจจะบอกจะสิลดหุ่นมาฮอตสิบ
นี่พัดลมนะซุ เออกูสิไปคนละ
กูบ่ได้เบ้า
ตอนร่อย
กิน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 
อย่าเถียงลูกอย่าเถียง
เถียงกันเดี๋ยวเมื่อยจะไหนเข็ดมวยได้ค่ะ ยังเหมือนเราไม่เกิดเป็นกาบเลยนะ
อ้าวกูใส่ซะบ่ กูยังไม่ได้ใส่
ไดมอนด์ไดมอนด์
เอ๊ะ ฮะ
แม่ใส่น้ำตาล
เจ้าก็ให้
แม่ใส่น้ำตาล
เงินย่างก็เป็นน้ำไก่เงินเซนเซอร์น้ำ
เอียงก็
มึงเซ็นเซอร์หัวนมกูหน่อยเด้อ
แพง
ไม่เห็นดอกไม่เห็นดอก
แพงอยู่อันตอนหนาก็หมูอีกได้
มึงก็เห็นใจกูหน่อยเด้อ
ก็อย่าไปอยู่กับลมเลย
เอาพัดลมมาเปิดเดี๋ยวก็สุดเจ้าเอ้ย
ระวังคุณแซ่บยังเข้าปากวะ
ขึ้นไปเอาพัดลมอยู่ห้องกันโน้อีกอันหนึ่งไป
ไปไหมป้าเนี่ย
พี่น้องขึ้นไปเอาพัดลมที่ห้องแก้วไว้ลูก
ไปถูกที่อารมณ์
ลมเด้นี่จะว่าปิ่นไปแหละ
ปีนมาปีนะ
มานะอีน้อยกับกูสิไปอยู่พัดลม
อ่ะเฮา เหียไปบ่
อดเอาพักบัวดิ อด
บัวอยู่พี่น้อง
ปิ่นมานะพัดลมหาหอเลย
มาตลอด
เอาไปของเฮือนเลย
พี่น้องขึ้นไปเอาพัดลมเอาเงินนะลูก
ไม่เจอไม่เจอมาต้องลง
นั่นนะคะนะมาดูอันหนึ่งลูกพาที่ข่าวค่ะ
ไม่อยากเขา
น้ำก่อนเดี๋ยว
นี่อะไรอ่อนเลย
น้ำก้อนเบิดแล้วบ่ได้ ไม่เอา
เนี่ย
แม่น้ำก่อนเด้อค่ะ
บ่มีบ่มี
ก่อนเบิด
แล้วพัดลมให้อันนั้นด้วยอันหนึ่ง
อ่ะ มาพี่น้องมาไปลูกอ่อน
มันก่อน ตาขาวมากก่อน ตาขาวมากก่อน
ขาขาวเลยขาวมึงพูดนะ
มาเพลงแห่
เอาวะ นะ
เพลงเอาวัดเอ้ยมาไว้เด้อ
เอาไปแถว แซ่บอะไร
กิน ทางเส้น
แซ่บอะไรเลย
แซ่บแล้วชิมือข่อยแซ่บไปจ้ะ
อีน้องไปใส่
มีเด้อ แม่กำลังเดี๋ยวว่ากำลังกินเลยแม่ เอากำลังจะกินแม่แม่งไม่มันบินมาเขาถ้วยเฮา
เอาจะกระตักออกเลยลูก
เสื้อน้อยก็แซ่บ
แม่เฮากำลังจะกินหมักโมแมงไม่มันบินมาเข้าปากเฮา
อันนึงใครเสียบมาเครื่องกลางแล้วไป
กำลังจะกินเลยกำลังจะตักถ้วยกินเลยแมงไม่มันบินเข้ามาแบบ
ไปผ่อนเอ้ยเงินผม
กำลังสิอ้าว
เหียนเด้อ
บริษัท
เขาหนีเนาะพี่น้องมันฮ้อนพี่น้อง
มันบอกว่าที่นี้มีแต่
เขาไปเลยนี่เขาย่านกล้องพี่น้อง
เขาแย่นกล้องหาขึ้นเวทนาพี่น้อง
เอ้ยป่าจำน้ำพาย
เท่านั้นบ่
จางๆนะไม่เผ็ด
เอาแต่นุ่งโยงนุ่งยางในบ้านในป่าเนาะ
ได้ ซี่ มีน้ำเป๊ปซี่
โอเคบนหลัง แล้ว เอาบนหลังแล้วเนาะ นุ่งโยงนุ่งยางในบ้านในป่าโอเค
อันนั้นแน่
เปิดพัดลมมานะ
เปิดแล้ว
ปิดมาแน่นะ
พอแล้วเงินมึงอยู่มาค่ะ
ตามไป
ปลาแตง
เอาเงินเถอะเด้อปีอันพี่เนาะ
ใส่น้ำปลา
เงินแม่เจ้าค่ะ
เอ๊ะ ฟ้า ฟ้าเอ๊ะ เดี๋ยวได้ค่ะพี่ฟ้าแม่เขาต้องตัดรถอยู่
ว่าไง เขาถามทำ
3,000
อย่าใส่น้ำปลา
เขาให้กัน
น้ำปลาหน่อยใส่ซื่อ
ต้นเลยปะ
เออเออแอร์กินต้มนุย
ลองชิมดูลองชิมดู
เมื่อไหร่
บ่เด็กน้อยกับสีเนื้อตอนเพลงต้มต้มต้มกิน
กินรสว่ากินเยอะทุกอย่างนะก็ทำไม่ทำอะไรนะยาย
ตัวอย่างยังซื้อมืออื่นต้มกระเปียกนุ้ยกระเปียกเส้น
นุย
นุ้ย
มือลูกอ่อน
เออ
ตอนเพลนที่ต้มมากินซื้อมือตอนเพลน
อยากกินลาบไดโนเสาร์
ฮะ
กูก็บ่มีปัญญาเลย
น้องสาวมาบอกโคตรแซ่บเลยป่ะกลิ่นเป็น น้ำแดง ส่วนรสชาติเป็น
คนไข่ว่ามืออื่นค่ะ
รสชาติเป็น
สกลแรกและคนข่าวลุงมูดค่ะ
ยัง
ยังบ่แล้วบ่ยังบ่แล้วเราบ่คน ยังบ่คนมาแล้ว
ให้ชุดนะ แล้วให้ชุด
อ่ะยังเห็นกองข่าวอยู่บ่เลยเห็นอันมัดข่าวอยู่บ่
จะกินน้ำแดงหรือจะกินน้ำเขียว
มืด
กินน้ำเขียวไม่ได้กินน้ำเขียว
หามสากลด้วย
สกลข่าวลุงมุดคนแล้วแหละ
น้ำหอมมันกินป้าจะกินของกูเดี๋ยวของกูกินเข้าไปแล้ว
แล้วทุ่งไห้แล้ว ยัง
อย่าลิ่นนะฟ้า เจ้าคือว่าเจ้าสิกินกระเปียกฟ้า
มันบ่กิน
ถ้ามันกินเราไปหยกมือ เนี่ยมันคือหอมอ่ะ
เราไปอยู่มัน
ไปแม่ไปแม่ไปหาเปิดมากินแม่
หอมเขียวๆอ่ะ ป่าต้น
ฮะ
เอาหูเหลวเพต้น
จอ บักสกล
มีหมูมาขับมา
ตู้แถมหมูต้น
ไก่
สกลคันฟ้าโต๊ะนะเจ้าบ่ได้ยินเสียงดอก
มีมารยาท
กินมา คันอีฟ้ากินมาโลด
ถ้าบริต้น เรียนห้องยัง สั่งมันหนักเจ้าพวกพี่มารยาท เรียนโตกับผู้ใหญ่ แย่งอย่างแก่ ได้ยังมึงนี่จะมาคุยอย่างมา ยังแก่เอาของมาเลยมาให้แก้แค้นแก้แค้นเขาจะอดแก้แค้น
อย่ามาแก้แค้น
แกแค้นโหดได้ยา
ออกมาโลกเขาจะเป็นแก้แค้น
แต่คุณแพ้แกแค้นโหด
ใจแทนแม่มึงนะ
อ้าวเขาก็ยังบ่มาจากคน
น้ำนี่บอก น้ำบอกฮะ
มียาโฆษณาในทีวีโฆษณาในทีวีของ โอ้ อร่อยจัง ซื้อที่มามากิน
ป้าเออเย็นปุ๊บมากินข้าวเปียกเด้อ
เขาอยาก ห่อนเลยพี่น้อง ฮะ ห่อนกูเลยไป
โอ้ยปวดเลยแม่
ไปเรื่องของเขา
ว่าสิกินเข้าไป
บนาเพชรมันย่อม
อยากจะพาหัว
บอลบอล
ก็เลย
บอลแต่ว่า
แล้วเหมือนจะต้นมาเขา
มันออกทอง ออกทอง
มันก็บ่ยอมมันเดียวกันอีกนะ
เอากันอีกท่านบ่ยอม มาแล้วทางนี้ รีนะ หลายคนยอม
มานะ
ยงมา หลานสาวกับอายพี่น้อง
เป็นยังจะคืออายอ่ะขนาดนิดหน่อยเขาก็อายเลย
กรรมกรเฮา
ป้ามันอยาก
นะ
เป็นยังมันคือมีอันนี้ทุกอันเลยอ่ะ
แม่ลูกอ่อนจะหิวข้าว ฮอด
รถให้กล่องฟังขนาดไหนยังดีใจบ่
มีคันค่ะ
บริการเฮาอันนั้นแล้ว